ผมนายเล็กกิจโมอิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุพารัตน์ ดีงาม
สวัสดีครับผมธีรภัทร จันทร์ตามครับ
สวัสดีครับ ผมดำรงศักดิ์ วงษ์คลังครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งจะมีหลักการทำงานอย่างนี้มาดูกันเลยครับ
อุปกรณ์และหลักการทำงาน
สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีดังนี้ หนึ่ง Circuit Breaker สอง แผงโซลาร์เซลล์ สาม อินเวอร์เตอร์ สี่ charger ห้า แบตเตอรี่ หก สายไฟฟ้า วี ซี ที ขนาด สองจุดห้า เจ็ด พัดลมอุตสาหกรรม ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว หน้าที่ของอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง Circuit Breaker มีหน้าที่ตัดต่อวงจรจากแผงโซลาร์เซลล์ที่จะเข้า charger สอง แผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า สาม อินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่แปลงไฟ ดี ซี จากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ให้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ที่ใช้งานตามบ้านทั่วไป
สี่ ชาร์เจอร์ ทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วจ่ายกระแสให้แบตเตอรี่ ห้า แบตเตอรี่ ทำหน้าที่เก็บประจุและคายประจุไฟฟ้าออกมาใช้งาน หลักการใช้งานมีดังนี้ หนึ่ง ต่อสายไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าเซอร์กิตเบรกเกอร์และต่อเข้าชาร์เจอร์รูที่หนึ่งและสอง สอง ต่อสายไฟรูที่สามและสี่เข้าแบตเตอรี่เพื่อชาร์จและใช้พลังงาน สาม ต่อสายไฟรูที่ห้าและหกเข้าอินเวอร์เตอร์ สี่ เสียบสายจากอินเวอร์เตอร์และกดปุ่มพัดลมเพื่อใช้งาน ห้า หน้าจอแสดงผลอุณหภูมิของแผงโซลาร์เซลล์และกระแสไฟเข้าของแบตเตอรี่ หก เซอร์กิตเบรกเกอร์ ตัดต่อการชาร์จแบตเตอรี่จากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับ แล้วก็ขอจบการนำเสนอครับครับ